มื้อนี้ต้องกับพ่อมาสาปลาครับมื้อนี้
วันนี้ที่มาหาสาปลาครับนี่ปลาในคลองนี่ครับนี่ปลาน้ำไหนงไหนาหันสามันก็ เกี่ยวเขาแล้วก็ มันก็สิลงในคลองครับแต่ว่าคลองกับปีนี้น้ำก็แห้งครับนี่น้ำบ่เหลือหลายดอกเพราะมันแรงครับนี่ มาครับมาการพิธีสาปลานี่เขาเฮ็ดจังได นี่ครับตอนนี้เลย โอ้มีแต่น้ำเนาะ
วิธีสาปลาเฮ็ดจั่งนี้พ่อ
ปั้นคู่รัด เอาเป็นตอนเป็นตอนก่อนเหรอครับนี่
อืม
เขาศึกษาเสียหลายหลายเขาก็น้ำน้ำแห้งครับ โอ้ สนาม เนาะ
ครับวิธีการสาปลาให้เราเฮ็ดให้เบิ่งครับนี่ เป็นจั่งใด
ต้อง ปั้นคู่กันเหรอครับ คู่กัน ปั้นให้มันเป็นคู่ก่อนมันยังจะลัดน้ำอยู่ครับนี่
เดี๋ยวมาหาหม้องคลองเก่าครับหาคลองมื้อนั้นล่ะที่มื้อมาได้ปลาครับมื้อนั้น คลองเดียวกันนี่ แล้วมื้อนี้มาสาปลาครับมื้อนี้
นี่เป็นปลาครับ
อืม ยอดผักบุ้งงามๆครับ
ตกขี้ต้มนี่แหละครับปั้นเป็นคู่ โอ้ ไม่ตัวนี้
เขาอย่าหาหม้องไปเลยเราก็ไปอั่น กันคูอีกหม้องหนึ่งบ่หาไปขึ้นไปเรื่อยบ่
เออ เฮาเมียเฮาก็บ่ไปกัน เฮาบ่เมียเฮาก็หาไปเรื่อยๆ
ว่าเราเราเหมือนเราต้องปล่อยน้ำอีกปล่อยอั่นคูอีกทางหนึ่งบ่ปล่อยลงบ่ออกมาบ่
บ่แล้วบ่ปล่อยแล้ว
อ๋อ
โอ้ยต้มก็แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งใดผมก็ขอฝากติดตามนะครับถามมาลุ้นนำกันว่าจะได้ปลาบ่
นี่ครับพอเฮา กั้นคู่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิสาน้ำออกมันแห้งครับบัดนี้ นี่ครับ สาไปเรื่อยๆจังซี่นะครับนี่กลัวมันสิแห้ง ก็จะได้จับปลาครับ ไปเรื่อยๆ เติมน้ำให้แน่ลูก
ฮะ
ไปตรงนี้หนองทัวทั้งคุณ
เอาจนแห้งปานนั้นแล้วบ่
ฮะ
เอาจนแห้งหมดแล้วบ่
แห้งแล้วครับ
อืม
จนมันแห้งเบิดหมดแล้ว
อุ้ยแม่น้ำแม่น้ำน้ำไหลเข้ามาหั่นบ่ กั้นดีบ่ล่ะ นี่ครับใส่สาปลาได้ก็ต้องตักน้ำออกหมดก่อนครับนี่ ครับน้ำมันรั่ว กั้นพอดีจั่งซี้แหละครับน้ำมันไหลมา อืมก็เป็นจั่งใดเราถ้ามาลุ้นมันนำกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าจะได้ปลาหรือบ่ได้
อันนี้ก็ สาน้ำใกล้ที่แห้งแล้วครับนี่ใกล้ได้จับปลาแล้วสาอีกน้อยก่อน เดี๋ยวไปหาเบิ่งปลาครับ
ตอนนี้ก็ตักมาโดนครับน้ำทันออกหมดอยู่ น้ำหลายคัก พี่น้อง จะได้ได้สาปลานี่ก็ยากเติบอยู่ครับ น้ำก็หลาย
หาไปก่อนครับบัดนี้ หาไปเรื่อยๆ โอ้ย
ผมกำลังเช้าหาปลาอยู่ครับ
โอ้ บ่มีหยัง
อิหยังบ่บักหอยบ่
บักหอยครับบักหอย
อืม
หอย
หน่วยใหญ่บ่ล่ะ
ไม่เติบอยู่ครับพ่อบักหอยก็บักหอยนี่บักหอย
อืมเอาซุอย่างครับทั้งหอยทั้งปลามื้อนี้ มาหากิน
โอ้เขียดครับเขียด นี่
เขียดเขียดอิหยังอ่ะ
เขียดอยู่นะครับนี่
อ๋อ
เอาครับเอา เอาตัวนี้กินได้
อยู่นี่ผักบุ้งหลายๆครับมีแต่หย่อนงามๆเก็บไปกินกับตำบักหุ่งนี่เว้ยเป็นตาแซ่บคักมันปลาปลาพ่อปลาปลาปลา
เอ๊ะ
นั่นนั่นนั่นมันเข้าไปในไอ้ตีนเจ้าหม่องเก่าอ่ะลงไปรถปลาน้อยว่างั้น
โอ้
ปลายังล่ะ
โอ้ปลาคอน้อยครับนี่
อ๋อเดี๋ยวปลาคอน้อยนะครับตัวนึงครับ ปลาเดิมครับปลาน้อยปลาคอน้อย
โอ้ จะบอกหอยเน่า
สานี่ หอยเน่าหลายสานี่คลองนี่ เออมันจะคุ้มมัน ทราบหาไปเลยครับทางเทื่องอยู่นะ
โอ้ปลา
ปลายังล่ะ
ปลา
อ้าวหมานครับปลาคอตัวใหญ่บ่ล่ะ
ใหญ่เติบอยู่
อ่าครับนี่
โอ้นั่น
อ่าลุดมือลุดมือระวังระวัง
โอ้
เดี๋ยวมึงใกล้ๆมันน่ะท่านผู้ชมเราบ่เห็น
นี่
อ่าครับตัวบักไงแล้วครับนี่หมานครับ
นี่ ใส่ถัง หาไปเรื่อยๆ
นี่ครับวิธีหากินครับ ชาวบ้าน
โอ้หอยตัวนี้นะหอยใหญ่เว้ย เอาหอยเอาหอยครับ
อืม ว่าผักบุ้งนี่บ่พ่อไปกินตำบักหุ่งน้ำกระแรงนี่
เดี๋ยวต้องเก็บ เอาหอยก้อนหนึ่งหอยไปต้มกิน
ต้มจิ้มมันกินกับแจ่ว แซ่บกันเด้
เก็บเอา หาปลาก่อน น้ำมันออกให้เรื่อย พ่อบักหอยเอาบักหอยเด้อเด้อ
พี่บ่ได้อยู่บ่ปลานี่
เจอแล้ว
มันก็ได้ตัวใหญ่อยู่มั้งหั่น
โอ้เห็นแล้วตัวนึง พุดตรงนึงนี่
อ่าครับตัวที่สองครับนี่ปลาคอปลาคอแล้วปลาดุกด้วยปลาคอ
คอปลาคอ
อ่าครับเรียบร้อยครับตัวที่สองครับ
โอ้หอยไหม เดี๋ยวบอกหอยบ้างกัน
ตักน้ำออกยังเห็นหอยครับ
หอยหลาย เดี๋ยวบอกหอยก่อน
เสียงนกบ่ ไม่ได้ยินเสียงนกอยู่แถวนี้
เดี๋ยวก่อน ตัวใหญ่ไว้หอยก็ได้
เห็นบ่ปลามีอีกบ่
บ่เห็น สองตัวเท่านั้นบ่ ต้องหัวจะหาฟังเดียวครับเพราะฉะนั้นหาเบิดอยู่
เออยอสองตัวตัว สวยตักน้ำออกหมดนี่หมกหลายเด้นี่
อ่ะพ่อบอกหอยเอาบอกหอยอ่ะ เดี๋ยว บอกหอยก่อน หอยที่มันสู้หลายครับ
อ๋อพี่น้องลมบาดนี้ถือ
ลม ลมกันลึก เออ
ได้หลายปานใดแล้วหอย
หอยได้หลายเติบแล้ว
ให้ให้เป็นเบิ่งนี่ อ๋อครับ
น่ะ
หอยกับปลา อืม
อืม
นี่ครับ ได้ปลาคอครับสองตัวครับตัวใหญ่ครับตัวน้อยตัวหนึ่งก็บอกหอย นี่คู่นี่
เออหอยเนี่ย ไป สาหน้าหมอเกี่ยวหัวมีหมอหอย ได้ละปลา
มีอีกบ่
หอย โอ้เก็บบักหอยไปน้ำ
ครับตอนนี้เราหาได้มาโดนเติบแล้วครับนี่ ออกมาได้โดนเติบแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวจักหน่อยเราสิ กลับบ้านครับมื้อนี้มื้อนี้กมันคือบ่คือ
หิวข้าวเที่ยงแล้วครับหิวข้าวเที่ยงแล้วมาแต่เช้าพุ่น หิวข้าวเที่ยงแล้วหาพ่อได้ไปกินข้าวเที่ยงก่อน บ่ไหวหิวข้าวเที่ยงแล้วไง
<coughs>
เออ
อืมแล้วมาหอยอัน แล้วหอยอัน หอยเชอรี่
หอยเน่า
เอาออกมันจะบาด
โอ้ ไหนล่ะ
ปลายังปลาปลายัง
เขียด
เขียดบ่เออมันปลา
ไหนล่ะ โอ้ยจับน้ำกับบ่ทัน โอ้ หอยใส่ถังก่อน
เนี่ยบักหอย เออบักหอยมีหน่วยใหญ่
เอาโอ้ปลา
อิหยังล่ะ ไปยังล่ะ
ปลาคอ
อ่าเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาเนื้อปลาคอไว้มือนี่ สามตัวแล้วครับ นี่ครับปลาคอ นี่ เอ้ยมีในใส่สำคัญพี่น้องเลย อืม เสือไม่ไผมาหาเลยนี่ ปลาคอไม่ตัวใหญ่ ตอนนี้ กำลังหยิบกลับบ้านแล้วครับนี่
เบิดแล้วครับเบิดหมองหาแล้วไง หิวข้าว
อืม ถ้าผู้ใดมากัน คลิปนี้ขอฝากกดไลค์ติด